กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะใครที่นอนไม่หลับไม่หลับไม่นอน นอนหลับยากนอนไปแป๊บหนึ่งก็แบบมีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิด คนนอนไม่หลับเนี่ยมันจะมีมันจะเสียสมาธินะฮะมันจะทำให้เราเกิดอาการหงุดหงิดนะฮะแล้วก็คิดอะไรไม่ออก
อืม
วันนี้หมดปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไนท์คุณผู้ชมนะฮะหลับยากหลับไม่เต็มอิ่มนอนไม่เต็มตื่นตื่นมายังงงงมึนมึนอื่นอื่นอ่อนเปรี้ยเพลียแรงคุณผู้ชมนะฮะทานดีไนท์วันละสองเม็ดก่อนนอนคุณผู้ชมนะจะทำให้คุณเนี่ยหลับลึกนอนชั่วโมงหนึ่งเหมือนหลับแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะสารสกัดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสารสกัดที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ แอล ที อะนีนนะคุณผู้ชมนะฮะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงนะฮะทำให้ร่างกายของเราสมองของเรารู้สึกผ่อนคลายคลายเครียดคลายกังวลนะคะสารสกัดอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือสารสกัดจากกาบ้านั่นเองนะฮะเขาบอกว่าสารสกัดจากกาบ้าจะช่วยให้สมองของเราเนี่ยสร้างตัว
อืม ครับ
growth growth hormone ขึ้นมาเพื่อลดความวิตกกังวล แล้วก็ทำให้หลับลึกหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้ดีไนท์มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับดีไนท์หนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลด้วยกันนะครับมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาพิเศษเพียงแค่ราคาสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามนะครับหรือที่ ไลน์ แอดดีไนก็ได้ครับและถ้าโปรนี้
ฮะ
จัดสุดคุ้มแบบนี้รายการเรารายการเดียวอยากได้คุณต้องแคปหน้าจอไปและบอกว่ามาจากรายการเราโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
ฮะ ฮะ
สามร้อยแปดสิบบาทที่เม้าส์มันส์คันปากครับและที่สำคัญคุณแม่เขาบอกว่าสารสกัดของเราเนี่ยดีมากแต่ถ้าเทียบเออ
ใช่ค่ะ ฮะ นำเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทานแล้วหลับสบายหลับแล้วอ่ะคุณอยากจะเลิกทานคุณก็เลิกได้เลยไม่ใช่ยานอนหลับเพราะมันไม่ติดนะฮะไม่ใช่สารเสพติดด้วยเพราะฉะนั้นนะสามารถที่จะรับประทานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอยากจะหลับสมมติวันนี้อยากจะหลับอ่ะมีเวลาแค่ประมาณ
ครับ เออ
สองชั่วโมงหลับทานดีไนท์ก็ไปมันหลับไปเสร็จปั๊บมันก็จะหลับลึกทำให้เราเนี่ยสมองเนี่ยมันวิ่งปุ๊ดปุ้งปุ๊ดปลัดคิดงานได้คล่องแคล่วด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะเลิกทานก็เลิกทานได้เลยไม่มีผลนะครับ
อืม ครับอ่าถ้า ใช่ ถ้าเทียบกับสารสกัดหรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วยแล้วก็จะเป็นของดีด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะนะฮะดีต่อสมองดีต่อร่างกายดีต่อคุณเออ
คุณถูกต้องต้องดีไหนนะครับอ่านะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
เราไปดูน้ำตาลชลิตาดีกว่าครับโดนสงสัยรีวิวสินค้าใส่แค่เพราะเขาจ้างหรือเปล่าแต่ไม่ได้ใช้จริงใช่ไหม
ฮะ
ถือว่าเป็นนางงามนักสู้นะฮะตั้งแต่อยู่บนเวทีประกวดเลยน้ำตาลชลิตานะครับก็เป็นเจ้าของมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันสิบหก
ท็อปหก Miss Universe
อ่า กระทั่งเนี่ยนะครับก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงด้วยความเฉิดฉายและก็ความที่เป็นเหมือนว่าคนสู้นะครับจึงมักได้เห็นเธอออกมาฟาดบ่อยๆนะครับกับเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะ
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
แน่นอนว่าอย่างล่าสุดเองสาวน้ำตาลครับได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวโปรโมทสินค้าแบรนด์หนึ่งนะครับโดยบอกว่าเป็น buddy คู่ใจของเธอในตอนนี้แต่ทว่ากลับมีชาวเน็ตเนี่ยรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แซะเธอเถอะคุณแม่
ฮะ
ในทำนองว่าโอ๊ยเพิ่งจะเคยเห็นเจ้าตัวใส่นี่แหละใส่แค่เพราะเขาจ้างหรือเปล่านะนะฮะ
เออ เออ
งานนี้ครับไม่รอช้าน้ำตาลก็ไม่ทนนิ่งเฉยเข้าไปตอบกลับแบบเคลียร์ชัดๆเต็มๆทันทีเลย
ค่ะ ว่า
ก็เพิ่ง ได้อะ
เออ
เออก็เขาเพิ่งส่งมาจะให้ไปใส่ตอนไหนล่ะ
เออ ค่ะ
ได้ปุ๊บเราก็ต้องใส่ปะตอนไม่ได้เราจะเอาที่ไหนใส่ถูกปะแม่
เออเออเออ
เออข่าวจ้างมาไง
เออ
ก็เพิ่งได้แล้วไงก็เลยบอกนะว่าเนี่ยคือ
เออ
buddy คู่ใจตอนนี้
เออ
เออแล้วถ้าได้ดู
ค่ะ
story หรือว่าได้ดูไลฟ์เนี่ยเมื่อวานก็ใส่นะคะแล้วรูปนี้ก็ถ่ายไว้นานแล้วด้วยค่ะ
เออ ค่ะ
ก่อนจะเปิดเผยว่าอีและอีกอย่างนะคะเขาเนี่ยจ้างเราเราก็ต้องใส่สิคะ
เออ
และเราเป็นคนที่มีเวลาเขาจ้างอะไรมาเราก็ต้องลองด้วยตัวเองตลอด
ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
มีอะไรถามอีกไหมคะ
เลิ
เออ
ศ เลิศค่ะ
เนี่ยไง
เออ
ก็ต้องใส่ไง
ใช่ค่ะ
เขาจ้างมาก็ต้องใส่
ใช่ค่ะ
แต่ตอนของไม่มาจะเอาที่ไหนใส่
มันไม่มีไงเวลาใครจ้างอะไรเขาก็ต้องใส่มันไม่ใช่แต่น้ำตาลแล้วค่ะนางเอกทั่วประเทศเขาก็ต้องทำกันหมดแล้วค่ะ
เออ เออ อืม เออ
ชั่วโมงนี้ไม่มีอีเวนต์ค่ะไม่มีงานละครก็ไม่มีค่ะมันก็รับกันหมดแล้วค่ะ
ก็ต้องรับ รีวงรีวิวกันไปเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เออแต่ว่าเขาก็ใช้ไงแล้วก็แต่ชาวเน็ตก็แปลกเนาะ
ไม่หรอกมันก็จะเป็นอีกขั้วการเมืองหนึ่งที่เข้ามาแซะเพราะน้ำตาลเขาชัดเจนว่าเขาเป็นประชาธิปไตย
อืมอืม แม่นแล้ว
มันก็จะมีอนุรักษ์นิยมเข้ามาแซะไงอืมนะคะ
เออ
ต่อไหม
อ่ะ ต่อแม่พูดถึงเรื่องของการบ้านการเมืองเรื่องของการออกมาคอองคอเอาแบบนี้คนนี้ก็จะมีมาให้เราได้ยินทุกวันเลยนะแม่เมื่อวานเราก็มา
ค่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อ๋อมสกาวใจ
อ๋อมสกาวใจ
มาอีกแล้วนะ
ไม่เคยได้พัก
ไม่ <laughs> ได้พักไหม
ไม่พัก
ไม่พักเลย
เมื่อวานอีเนี่ยก็ให้กูอ่านวันนี้ก็ให้กูอ่านอีกอ่ะต่อค่ะ
เออ เออ อ๋อมสกาวใจครับบอกว่าดันฉีดไข้ให้คณะผู้นำหน่อยเซ
เออ
เออให้ฉีดกับประชาชนใช่ไหมก็ฉีดให้พวกท่านด้วยให้ครอบครัวท่านด้วยนะฮะ
เออ
ลั่นของดีก็อยากให้ท่านได้ก่อนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ฟาดเดือดรัวแบบต่อเนื่องไม่มีแผ่วเลยสำหรับดาราสาวอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ครับอีกหนึ่งคนดังที่ออกมาพูดคอเอาอย่างเต็มที่เป็นกระบอกเสียงกับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ทั้งยังแสดงความคิดเห็นในสถานการณ์บ้านเมืองด้วยล่าสุดอ๋อมเองออกมาอัปเดตคลิปและนะฮะผ่าน
ค่ะ
ไอ จี ส่วนตัวฟาดแบบจุกๆปมนะฮะสูตรวัคซีนไข้บอกว่าไหนๆเนี่ยก็ฉีดแล้วก็อยากจะให้ท่านเนี่ยฉีดให้ครบกับทุกคนของพวกท่านด้วย
เอ๊ะรู้สึกว่าเวียดนาม
ทำไมคุณแม่
ฉีด ฉีดไฟเซอร์ไขว้กับอะไรวะเดี๋ยวนะมีคนส่งมาให้อ่านเมื่อเช้า
เออ
เวียดนามอ่ะ มันหายไปไหนแล้วพี่คนนี้ชอบส่งข้อมูลมาให้
อืม
ทีแรกว่าจะเอาลงใน ไอ จี แล้วไม่ได้แคปแคปไม่ทัน
เออ ครับ
เวียดนามอ่ะฉีดไฟเซอร์เขาจะไขว้นะคะไขว้ไขว้กับอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ครับ ก็จะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี่แหละแม่
เอออะไรประมาณอย่างเงี้ย
มันจะมาเป็นแอสตราหรือซีโนแวคไม่ได้
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็นั่นแหละก็เราก็รู้กันเนาะ
เขาไขว้ของดีเออเขาไขว้ของ
ครับ เออ
วัคซีนเทพ
ครับวัคซีนเทพไปเลยอ่ะอย่างคุณอ๋อมก็บอกว่าเนี่ยสูตรไข้ที่บ้านเราเนี่ยอยากให้ผู้นำเนี่ยได้ลองบ้างอัดคลิปฟาดกันไปเลยไปดูคลิปกันหน่อยก็ได้กันเพราะวันนี้มีคลิปมาฝากกันด้วย
ฮะ เออ เออ ฮะ
ไปดูกันครับ
อืม ไหนๆเนี่ยเราก็อยากจะฉีดไข้หรือฉีดตัวที่เพิ่งสั่งมาให้ได้เนี่ยเราก็จัดให้มันเป็นวาระแห่งชาติไปเลยไหมคะเพราะว่าเราจะเป็นประเทศแรกๆของโลกเลยนะที่ทำแบบนี้ งั้นเราเริ่มจากคณะของท่านผู้นำก่อน ถ่ายทอดสดฉีดไข้ ให้ทุกๆท่านในคณะไปเลยค่ะย้ำนะคะว่าทุกๆท่านในคณะไปเลยเพราะว่าของดีเนี่ยก็อยากจะให้ท่านได้ก่อนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการมุ่งมั่นการทำงานของพวกท่านค่ะ เลยอยากจะตอบแทนพวกท่านบ้าง <laughs> สู้ๆนะคะ ซีโนแวคบวกแอสตรา
กูนี่แหละ
เยี่ยม
กูนี่แหละกูนี่
อะไรอะยกมือทำไม
ซูโนแวคของแอสตรา
เออ ครบแล้วด้วย
ครบแล้ว
ครบแล้วด้วย
แต่ก็ไม่เห็นป่วยนะ
สูตรควายเลย
ที่เวียดนามเตรียมแล้วฉีดวัคซีนสูตรผสม โมเดอร์นากับไฟเซอร์
เออ เวียดนาม ไม่ใช่ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ก็คือซีโนแวค
ซีโนแวคแอสตรา
and แอสตรา
แต่เวียดนามโมเดอร์นาไขว้กับไฟเซอร์
เออ ลาวก็ไฟเซอร์
จอห์นสันจอห์นสันด้วยจอห์นสันเขมรก็จอห์นสันกับไฟเซอร์
เอออ่า ครับ ไทยแอสตรากับซีโนแวค
ซีโนแวคแอสตรา เออ
ซีโนแวคแอสตราสั่งเพิ่มอีก สิบสอง ล้านโดส สั่งเพิ่มเข้าไป ลดไหม
ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าไม่รู้แล้วเพราะว่าอยากจะทำอะไรก็ทำทำไปเถอะเหนื่อยแล้ว
ไม่รู้เหรอ อืม
แล้วก็ขอให้ได้ฉีดก็พอแล้ว
เออ
เหนื่อยจริงๆฉีดแล้วก็อ่ะโอเคจบแค่นั้นไม่
เดี๋ยวรอรอของที่มันได้ดีๆมาแม่แม่ค่อยไปเนาะ
ไปบูทไปบูทสักทีหนึ่ง
ไปบูตเอาเนาะ
ขอชาตินี้ลูกได้ฉีดไฟเซอร์หน่อยเถอะ
เออ เออ
นะแต่คงได้มีแหละเดี๋ยวก็มี
จะเป็น รอไปก่อน ช่วงนี้เราก็ต้องป้องกันกันไปก่อนนะครับ เนาะ
เออ
เดี๋ยวประเทศก็จะเปิดและอีก สองสาม เดือนเดี๋ยวประเทศเพื่อนบ้านก็เปิดแล้ว
เออ
เดี๋ยวก็ไปเห็นคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ อยู่บ่อยครั้งนะฮะ ไปทุกอาทิตย์ ใช่ไหม อะไรเนี่ยสนใจลูกบ้าง
เปล่าเราจะลงอันนี้ลง
ไม่สนใจเลย
ไม่ใช่บ้านเขาบ้านเรา
เออบ้าน
เออ
นั่นบ้านเขาและบ้านเราล่ะ
อืม อืมเอาก็เพิ่มก็ได้
<laughs>
อืม บ้านเราเนี่ยอืมลงก็ได้เอามา
เอออ่ะเนี่ยแหละครับ
ค่ะนะคะ
อิจฉาเขาไหม
นิดหน่อย
สาบานว่านิดหน่อย เต็มสิบอิจฉาเท่าไหร่
ร้อย
อุ้ย <laughs> เนี่ยมันเลิศตรงนี้ไง
โอ้ย
เออ
นะคะเอาหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วล่ะ
เอาฝากไปด้วยนะคุณผู้ชมนะคะยังไงเราก็รอกันต่อไปนะคะไฟเซอร์โมเดอร์นาใช่ไหม
อืม
แล้วก็จอห์นสันนะคะเดี๋ยวมันต้องเข้ามาสักวันแหละใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ต้องมีเข้ามานะคะมีอันไหนก็ฉีดไปก่อนไม่ไม่ซีเรียสค่ะนะคะป้องกันกันไว้ก่อนนะคะแต่ว่าฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไนท์คุณผู้ชมนะคะหลับยากหลับลำบากหลับแล้วมันไม่เต็มอิ่มหลับแล้วมันมีความทุกข์มันเหมือนนอนไม่หลับนะฮะคุณต้องทานดีไนท์วันละสองเม็ดก่อนนอนนะคุณผู้ชมนะจะหลับลึกหลับนานหลับยาวนานถึงแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะ
อืม ใช่ครับ
สารสกัดหลักๆนั่นก็คือ L-อาร์ทินีนนะคะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงทำให้เราเนี่ยร่างกายสมองเรารู้สึกผ่อนคลายและสารสกัดอีกหนึ่งตัวก็คือสารสกัดจากกาบ้านะฮะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยสร้าง
อืม
growth hormone ขึ้นมาลดความวิตกลดความกังวลนะคะแล้วก็ใครที่หลับยากๆยังไงก็หลับนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ดีไนท์หนึ่งกล่องมี สิบ แคปซูลด้วยกันนะครับ มีโปรซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ด้วยนะครับ ในราคาพิเศษเพียง สาม ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ
ฮะ
ใครสนใจก็รีบโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม นะครับ หรือที่ ไลน์ แอด ดี ไน นั่นเองครับ และที่สำคัญโปรนี้คุณผู้ชมครับ แท็บหน้าจอเราไปนะแคปตอนนี้ก็ได้เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้เลยที่มีดีไนมีเราสองคนเนี่ยบอกว่ามาจากรายการเม้าส์มันส์คันปากคุณจะได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะฮะ
ฮะ
และที่สำคัญเราทานไปแล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าเราหลับดีขึ้น เราไม่ต้องจำเป็นต้องกินตลอด
ฮะ ใช่เราหยุดได้หยุดได้นะครับเราหยุดได้เลยเราบอกว่าเออวันนี้ไม่อยากหลับก็ไม่ต้องทานวันไหนที่แบบมันนอนไม่หลับจริงๆมันเครียดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโรคระบาดอะไรก็ทานไปพอทานไปเสร็จปั๊บมันก็จะหลับสบายตื่นขึ้นมามันก็ทำให้สมองเราปลอดโปร่งด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
เออหยุดได้ ครับ อืม ครับ
อ่ะก็สามารถที่จะโทรไปได้เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม ดีไนท์ครับ ดีต่อสมอง ดีต่อร่างกาย และดีต่อคุณนั่นเองนะครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ